สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 19 นะครับ 19 สิงหาคม 2567 นะครับ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา6 โมงเย็น6 โมงเย็นนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ก็มาดูกันนะครับ เมื่อวานนี้หลุดไหม เมื่อวานนี้หลุดทั้งวันเลยนะฮานอยนะ เริ่มตั้งแต่ลาวสตาร์มันมา ลาวสตาร์ก็หลุด ไม่มีอะไรเข้าเลยเมื่อวานนี้ ดาวโจรก็หลุดโอ้หลุดหมดเลยนะเมื่อวานนี้สรุปแล้ววันอะไร วันมหาวินาศ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ป่วนปั่นไปหมดเลยเลขวันนี้ เอาวันนี้เอาคืนอันนี้วันนี้เอาคืนนะเอาให้ได้คืน ทุกท่านนะครับประมาณนี้นะครับ37 38นะครับ37 38 47 48 57 58เอา ก็ไปไกลแหละ ขึ้นอีกแถวหนึ่งนะลูกเอา <laughs> หมดเลย 57 58 67 68นะครับ เราเน้นที่ไหนเน้นที่3กับ4ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วเราก็มาเน้นที่7นะ57นะ57 67นะ ครับ โอเคตามนี้เลยครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับประมาณนี้นะครับ ดูก่อนนะวันนี้เนาะตั้งแต่ฮานอยแรกเป็นยังไงมันเดินดีไหมฮานอยดูฮานอยที่1กับฮานอยที่2ก่อนนะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษก่อนแล้วค่อยมาดู ส่วนมาก2ฮานอยสุดท้ายจะมาอยู่หรอก ปกติกับพิเศษเนี่ยก็จะมาอยู่ส่วนมากนะ คือ2ฮานอยแรกมันจะหลุด ให้คนให้ทุนคนหมดก่อนนะ แล้วมันค่อยจะมาตอนที่ เขาหมดทุนแล้วอ่ะประมาณนี้มันค่อยจะมาประมาณนี้พูดง่ายๆว่าตอนเรามีเงิน เลขมันไม่เดิน จัดยังไงก็ไม่เดินไม่เข้า พอเงินเราหมด มันเข้าเลยค่ะนี่จะเป็นอย่างนั้นทุกทีเลย ครับ ก็ให้ระมัดระวังด้วย ตรงนี้เคยผ่านมาแล้ว เจ็บใจนะ แบบนี้นะ เจ็บใจมากๆเลยประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ สวัสดีครับ